Saturday morning, hoping that you had called me Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party, Ooh. Ooh. party from the night before? ดีครับวันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์น้องหมาน้องหมาที่เลี้ยงไว้3ปีละพาออกไปเดินเล่นหน่อยเพราะว่าช่วงนี้โควิดไม่ได้พาไปเดินเลยวันนี้ก็มาพบกับเขาเลยนะครับน้องอ้วนชื่อมันเย็นๆครับอ่าแล้วพาน้องหมาไปเที่ยวหน่อยอ้วนมา กูระเบือวันน uh> um> ี้มันเห็นแอมมันเห็นแล้วนะมันเห็นแล้วนะน่ะมันเห็นเห็นว่าเราเอาสายมาแล้วอะรู้รู้แล้วว่าได้ออกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปเอาปิดห้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูอาการหน่อยว่าอาการเป็นยังไงเวลาเวลาพาไปเที่ยว อะไรฮะอะดูดิดูเดี๋ยวดูอาการนะอาบไปอาบอบน้ำอาบน้ำหน่อยอาบน้ำไปอาบน้ำอาบน้ำม uh> ันคือจะไม่อยากแต่ถ้าไปเที่ยวนี่นี่งาอ้ยอ้ยอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะจอนั่งลง นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนเออนั่งก่อนนั่งก่อนเด,เดี๋ยวเดี๋ยวหาทางก่อนก็ดีใจดีใจได้ออกบ้านเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวนอกสถานที่เดี๋ยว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 สิเดี๋ยวสิฮะ้ยเว้าวโอ้ยค อุปกรณ์ก็ยังไม่ได้เอาไปเลยนี่อุปกรณ์เนี่ยเจียมน้ำก่อนไาเดี๋ยวนี่นี่นี่น,น,นี่เห็นไหม <c ười> อุย้ยขาผ่าพันเออข้างบ้านเห่าแล้วเด้อไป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 เดียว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 น,น, <c ười> นั่นคือรถคือรถนั่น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  โอ้ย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 อ้าวไปไปดีกว่าโอ้โหจะขับแทนแล้วมั้งเนี่ยฮะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนองไม่เห็นรถ นานก็ได <ere> <moon> ้ออกมาทีนึงก็ผ่านเล่นเล่นหน่อย ขึ้นขึ้นไม่ใช่เฮ้ยไปเอ๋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 

<c oughs> อันนี้ขึ้นเป็นวงอันนี้สูงไม่เอาไปดูทางบ่อดีกว่าไปดูสัตว์ดูบ่อดีกว่าอันนี้ <c oughs> เดี๋ยวเข้ามาทำอไรเนื่นนะอ 嘿呀！我操！我操！我操！嘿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  นั่งลงเออถามดี่เป็นไงบ้างคลิปนี้ถามนีว่าเป็นไงบ้างคลิปนี้บอกงี้ฝากติดตามฝากติดตามผมหน่อยนะครับบอกงี้ผมหาค่าอาหารบอกงี้อย่างนี้อย่างนี้สินู่นนกล้องผมหาค่าอาหารบอกงี้ฝากติดตามผมหน่อยเออร้อนไปยเร็ว เฮ้ยเดีวบอกปากติดตามผมหน่อยปากติดตามช่องผมหน่อยนะครับบายบายน้อยไปคิดหน้ามาใหม่ไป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 